นักโทษกว่า สามสิบ ชีวิต ถูกแขวนอยู่ในห้องขังเดียวกัน นี่ไม่ใช่หนัง นี่คือเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นในเอกวาดอร์ ประเทศที่วันนี้ คุกไม่ได้ถูกควบคุมโดยรัฐอีกต่อไป แต่โดยแก๊งค้ายาที่มีอาวุธหนักกว่าทหาร สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ROM COMANDOS กันเช่นเคยค่ะ กับแอโรนะคะวันนี้ วันนี้นะคะแอดจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะ เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดในประเทศเอกวาดอร์ตอนนี้เลยนะคะ ก็เพิ่งเกิดไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ประมาณอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วนี่แหละค่ะ ซึ่งถ้าหลายๆคนเนี่ยได้ติดตามข่าวต่างประเทศกันอยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้นะคะ ก็จะเคยเห็นเหตุการณ์นี้มาบ้างแล้วว่า มีการต่อสู้กันของพวกแก๊งขายยาจนทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในเรือนจำค่ะ หรือในคุกนั่นเอง เกิดความอลหม่าน เกิดความวุ่นวายในคุกกันเยอะมากๆ แล้วก็มีร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้เนี่ยแอดก็เลยจะมาสรุปกันให้ฟังค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในเรือนจำแห่งนี้ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ใครอยู่เบื้องหลังการต่อสู้ในการฆ่ากันของในแก๊งเหล่านี้ค่ะ เราจะพาไปรู้จักกับแก๊งพวกนี้ด้วยนะคะ ว่าคือแก๊งอะไรกัน และทำไมพวกมันยังต้องฆ่ากันด้วย วันนี้เราจะมาสรุปกันให้ฟังค่ะ ซึ่งก่อนที่จะไปรับฟังรับชมกันนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องจริงที่คุณควรจะรู้ ซึ่งแอนนะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ครั้งนี้กันก่อนค่ะ ซึ่งคืนวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ในเรือนจำแห่งหนึ่งในเมืองกัวยากิล หนึ่งในเรือนจำที่อันตรายที่สุดของเอกวาดอร์เลย เกิดการจลาจลครั้งใหญ่ระหว่างกลุ่มอิทธิพลที่ชื่อว่าโลโชเนโรสกับโลสโลโบส ซึ่งทั้งสองแก๊งนี้ก็ไม่ใช่แค่ศัตรูในคุกหรอกค่ะ แต่ก็คือองค์กรอาชญากรรมระดับประเทศเลย ที่มีรากโยงไปถึงคาเทลในเม็กซิโกโดยตรง ซึ่งแก๊งโลโชเนโรสเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เก่าแก่ที่เคยครองทุกเรือนจำจริงๆ ซึ่งถ้าใครติดตามเอกวาดอร์มาเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าแก๊งนี้ก็มีวีรกรรมในคุกเยอะมากๆ ซึ่งแก๊งโลโชเนโรสนะคะก็ก่อตั้งตั้งแต่ช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ว โดยชายที่ชื่อว่านายฮอเกลูอิสซัมบราโนนะคะ หรือนายลาสกิน่านั่นเอง พวกเขาเนี่ยเริ่มจากแก๊งค้ายาที่ลักพาตัวในจังหวัดมานาบีค่ะ ก่อนที่จะขยายเครือข่ายไปทั่วเอกวาดอร์ ซึ่งหลังปี สองพันสิบ เนี่ยเป็นต้นมา พวกเขาก็เริ่มมีสายสัมพันธ์กับพวกซินาโลอาคาเทลค่ะของเม็กซิโก เพราะว่าเอกวาดอร์เนี่ยก็มีชายฝั่งติดมหาสมุทรแปซิฟิก และไม่มีทหารสหรัฐประจำอยู่เหมือนพวกโคลอมเบียหรือเปรูนะคะ มันเลยกลายเป็นจุดพักโคเคนก่อนที่จะส่งต่อทางเรือไปเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะพอเวลาต่อมาเนี่ยคาเทลซินาโลอาพวกมันเนี่ยต้องการเส้นทางลำเลียงใต้ดินใหม่พวกมันก็เลยเลือกพวกแก๊งโลชาเนโรสเป็นพันธมิตรหลักพวกแก๊งโลโชเนโรสเนี่ยก็รับหน้าที่ดูแลท่าเรือและก็กระจายสินค้าค่ะแลกกับเงินทุนและอาวุธและก็มาถึงแก๊งหนึ่งนะคะก็คือแก๊งโลดโลโบสซึ่งก็เป็นกลุ่มใหม่ที่เกิดจากเงาของสงครามค่ะแต่หลังปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนเมื่อหัวหน้าใหญ่ของโชเนโรสถูกยิงตายอำนาจในคุกมันก็สั่นคลอนทันทีค่ะและกลุ่มใหม่ที่ชื่อว่าโลสโลโบสหรือที่เรียกว่าแก๊งหมาป่าเนี่ยก็ถือกำเนิดขึ้นซึ่งแก๊งโลสโลโบสเนี่ยก็รวมกลุ่มจากอดีตสมาชิกของโชเนโรสนั่นแหละค่ะเป็นบางส่วนนะคะที่แตกออกมาพร้อมได้รับการสนับสนุนจากพวกคาเทลอีกฝั่งก็คือพวก ซี เจ เอ็น จี ซึ่งพวก ซี เจ เอ็น จี เนี่ยก็ต้องการยึดเส้นทางส่งยาในเอกวาดอร์ค่ะแข่งกับพวกซีนาโลอะและแก๊งโลสโลโบสเนี่ยก็คือเครื่องมือของพวกเขามีทั้งเงินอาวุธและเทคโนโลยีการสื่อสารที่ส่งเข้ามาจากเม็กซิโกโดยตรงแม้แต่ในคุกเองเนี่ยพวกเขาก็ยังได้รับคำสั่งโดยตรงค่ะผ่านโทรศัพท์มือถือที่ลักลอบเข้ามาพูดง่ายๆก็คือมีสองฝั่งใช่ไหมคะที่ต่อสู้กันนะเนาะซึ่งเรียกง่ายๆว่าก็คือกลุ่มหนึ่งเป็นของพวกซินาโลอาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของพวก ซี เจ เอ็น จี นั่นเองซึ่งหลังจากที่พวกกลุ่มนี้เนี่ยมันครองอำนาจมาเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ปะทะกันในคุกเยอะมากเลยค่ะก็มีหลายเหตุการณ์นะคะแต่แอดก็ไม่ได้มาพูดถึงในวันนี้เนาะแต่ถ้าไล่ไทม์ไลน์มาจริงๆเนี่ยมันเกิดเยอะมากๆซึ่งแอดจะบอกว่าในคุกเนี่ยตอนแรกนะคะในคุกพวกนี้มันเป็นคุกที่ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ค่ะต่อให้จะจับตัวพวกแก๊งค้ายาหรือตัวหัวหน้าเองเนี่ยเข้ามาในคุกไม่มีประโยชน์อะไรค่ะเพราะว่าในคุกเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยมีการแบ่งแยกอำนาจกันในคุกด้วยนะคะทั้งสองกลุ่มเลยเพราะว่ามันอยู่ในคุกเดียวกันด้วยละมั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันน่าจะเกี่ยวกับพวกเจ้าหน้าที่ข้างในด้วยนะคะที่มีการปล่อยปละละเลยหรือพวกเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็อาจจะเป็นฝั่งของแก๊งใดแก๊งหนึ่งไปด้วยในคุกอ่ะมันก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งนั่นแหละค่ะก็มีความขัดแย้งกันมาเรื่อยๆค่ะจนในคืนวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยมันก็เริ่มจากการล้างแค้นกันมันมีข่าวลือว่าผู้นำระดับกลางของพวกแก๊งโลดโลโบสเนี่ยถูกฆ่าทิ้งในเรือนจำใกล้ๆกลุ่มลูกน้องจึงเริ่มโจมตีอีกฝั่งในคุกลาตากุนกาและกุยยาสพร้อมกันสิ่งที่ตามมาก็คือความโกลาหลอาวุธเนี่ยมันถูกลักลอบเข้ามาในคุกทั้งมีดปืนสั้นและระเบิดที่ทำเองนักโทษบางคนก็ถูกจับมัดบางคนถูกแขวนคอค่ะและบางคนก็ถูกสั่งฆ่าตามรายชื่อที่ส่งตรงมาจากภายนอกซึ่งคืนสังหารในเรือนจำในครั้งนี้เนี่ยภายในเรือนจำกัวยากิล และลาตากุนกาก็กลายเป็นสนามรบของแก๊ง เสียงระเบิดที่ทำเองดังขึ้นหลายจุด บางส่วนของเรือนจำเนี่ยถูกจุดไฟเผา นักโทษหนีออกจากห้องขังเพื่อเอาชีวิตรอด และสิ่งที่เจ้าหน้าที่เห็นในตอนเช้าเลยมันก็คือภาพสังหาร ที่ไม่มีใครเนี่ยลืมได้จริงๆ มีนักโทษอย่างน้อย สามสิบสอง คนเนี่ยเสียชีวิต และในนั้นกว่า ยี่สิบเจ็ด คนเนี่ยถูกแขวนภายในห้องขังเดียวกัน บางรายเนี่ยถูกตัดอันนี้ไม่ขอพูดถึงนะคะ มันโหดร้าย บางรายก็ถูกไฟคลอก หรือโดนมีดเนี่ยแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ คลิปวิดีโอที่หลุดออกมาจากโทรศัพท์ของนักโทษเอง และเจ้าหน้าที่ก็แสดงให้เห็นว่ากลุ่มผู้คุมบางคนเนี่ยไม่ได้เข้าไปช่วยด้วย เพราะพวกเขารู้ค่ะว่าถ้าเข้าไปขัดขวาง พวกแก๊งก็จะรู้ชื่อและก็จะเอาคืนภายนอกทันที มีรายงานค่ะว่าในตอนที่เกิดเหตุเนี่ย เจ้าหน้าที่บางส่วนก็ออกจากพื้นที่ชั่วคราวค่ะ เพราะว่าไม่สามารถควบคุมได้ นั่นหมายความว่าในช่วงเวลาหลายชั่วโมงนั้น เรือนจำทั้งแห่งเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของนักโทษเองทั้งหมด ซึ่งหลังจากการฆ่ากันสิ้นสุดลงในตอนรุ่งเช้าแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้ามากวาดล้างพื้นที่ ก็เลยพบอาวุธจำนวนมากเลยค่ะ ทั้งปืนสั้นมีดระเบิดแสวงเครื่อง และก็โทรศัพท์มือถือมากกว่า สี่ร้อย เครื่อง ทุกเครื่องยังมีข้อความสั่งการจากภายนอก ส่วนใหญ่ก็จะเขียนด้วยรหัสค่ะ และบางข้อความก็มีคำว่า ลิมเปีย แปลว่าล้างหรือกำจัดให้หมด เสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พูดไว้ค่ะ ตอนให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า มันยังไม่ใช่การจลาจลแบบธรรมดาแต่มันคือการสังหารเป้าหมายที่ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้า เขาเนี่ยเล่าว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันราวกับได้รับคำสั่งโดยตรงจากข้างนอก ซึ่งมันหมายถึงแก๊งค้ายาที่อยู่ภายนอกคุก ไม่ใช่การต่อสู้เฉพาะในคุกอย่างเดียว พอข่าวมันแพร่ออกไป รัฐบาลก็ประกาศภาวะฉุกเฉินภายในเรือนจำทั่วประเทศ พร้อมทั้งส่งทั้งทหารบกหน่วยคอมมานโด จี โอ อี ค่ะและก็หน่วยปราบปรามยาเสพติดเข้าไปคุมพื้นที่ด้วย ตอนที่พวกเขาเข้าไปเนี่ย มันก็สายเกินไปแล้วค่ะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันถูกล้างเรียบร้อยไปแล้ว จุดที่เกิดเหตุหลักเลยนะคะ อยู่ในเรือนจำกัวยาสหนึ่ง ซึ่งเป็นคุกที่ใหญ่ที่สุดในเอกวาดอร์ค่ะ แล้วก็มีประวัติเลือดสาดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานั่นแหละ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงตอนนี้เนี่ย ก็มีคนตายในคุกนี้มากกว่า สี่ร้อย รายแล้วค่ะ ทุกครั้งที่เกิดเรื่องก็เหมือนเดิม สองฝั่งเดิม เหตุผลเดิมๆ และคนของรัฐที่ทำได้แค่ยืนมอง รู้ไหมคะว่าที่เอกวาดอร์ตอนนี้ คุกมันไม่ได้เป็นของรัฐแล้วค่ะ แต่ก็เป็นของพวกแก๊งค้ายาที่แอดได้พูดไปนะคะ ที่แบ่งกันคุมข้างใน เหมือนเมืองในเมืองอีกทอดหนึ่ง ซึ่งตอนแรกค่ะ รัฐบาลก็พยายามจะควบคุม แต่พอเวลามันผ่านไป มันกลับกลายเป็นว่านักโทษเนี่ยมีอำนาจมากกว่าผู้คุมซะอีกนะคะ เงินตัวเดียวเลยค่ะ ก็คือกุญแจของอำนาจในคุก ซึ่งในเอกวาดอร์เนี่ยทุกอย่างซื้อได้หมดค่ะ ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือ มีด ปืน ยันสิทธิ์การอยู่ในโซนปลอดภัยด้วย ใครมีเงินเนี่ยก็รอด ใครไม่มีก็ต้องอยู่ในเขตของแก๊งที่เสี่ยงตายได้ทุกวัน ซึ่งอย่างแก๊งโลโชเนโรสและโลสโลโบสเนี่ยจะเก็บเงินค่าคุ้มครองจากนักโทษรายเล็กๆค่ะ หรือที่เรียกว่าวากูนัส แปลตรงตัวก็คือวัคซีน แต่จริงๆก็คือค่าคุ้มกันไม่ให้โดนทำร้าย ในคุกเอกวาดอร์เนี่ยโทรศัพท์มือถือไม่ใช่ของต้องห้ามอีกต่อไปหรอกค่ะ มันคืออาวุธทางอำนาจที่ใช้ควบคุมโลกภายนอก ผู้นำแก๊งอยู่ในคุก แต่สามารถสั่งการฆ่าคนข้างนอกได้ผ่าน WhatsApp หรือ Telegram บางครั้งเนี่ยคำสั่งล้างศัตรูหรือเผาโซน ถูกส่งออกจากในคุก ไปให้ลูกน้องข้างนอกทันที และทุกครั้งที่รัฐบาลพยายามจะตัดสัญญาณมือถือในคุก นักโทษก็จะตอบกลับด้วยความรุนแรงทันที จุดไฟจลาจลหรือฆ่ากันเองให้สื่อทั่วโลกเนี่ยเห็น ซึ่งผลก็คือผู้คุมก็กลายเป็นเหยื่อของระบบไปด้วยค่ะ ผู้คุมในคุกเอกวาดอร์หลายคนเนี่ยได้เงินเดือนเพียงไม่กี่ร้อยดอลลาร์ แต่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงถูกแก๊งเนี่ยขู่ฆ่าอยู่ทุกวัน บางคนจึงยอมรับเงินใต้โต๊ะ เพื่อช่วยลักลอบของเข้าคุกอย่างที่แอดได้บอกไปค่ะ บางคนเนี่ยก็ถูกบังคับให้ทำเป็นไม่เห็นด้วย ตอนแก๊งเนี่ยฆ่าคนต่อหน้าเลย มันก็คือระบบที่ไม่มีใครอยากเข้าไปเกี่ยว แต่ทุกคนที่ติดอยู่ในนั้น เหมือนเครื่องจักรที่หล่อเลี้ยงด้วยความกลัว และเงินของคาเทลสิ่งที่เคยเป็นเรือนจำ วันนี้มันกลายเป็นสำนักงานใหญ่ของอาชญากรรมข้ามชาติ มีระบบย่อยทุกอย่างครบโซนของแต่ละแก๊ง เจ้าหน้าที่ประจำแก๊งก็มี ห้องประชุม ระบบเก็บเงิน และแม้แต่ห้องทรมานสำหรับศัตรู ทุกอย่างนี้เกิดขึ้นหลังลูกกรง ภายใต้สายตาของรัฐ แต่ไม่มีใครอย่าหยุดมันได้ค่ะ พอถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องในคุกอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของประเทศทั้งประเทศ ที่สูญเสียการควบคุมให้กับอำนาจใต้ดิน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็พบศพนักโทษกว่า สามสิบ คนในเรือนจำเอโรเดโอด้วยนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนถามว่าตกลงมันเกิดในคุกไหนกันแน่ จริงๆมันเกิดในหลายคุกค่ะในเมืองพร้อมกันนั่นเอง ภาพมันก็เลยถูกเผยแพร่ออกมาทำให้รัฐบาลเอกวาดอร์ก็ระเบิดขึ้นมาทันทีค่ะ โกรธขึ้นทันทีเลย เพราะนี่เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก แต่มันก็คือครั้งที่ สิบสาม ในรอบไม่ถึง สาม ปี ที่มีคนตายในเรือนจำแบบนี้อีก รัฐบาลก็เลยไม่ไหวก็เลยเกิดการปฏิบัติการเข้าควบคุม รุ่งเช้าวันต่อมาเนี่ยกองทัพก็ถูกระงมจากหลายจังหวัดค่ะ รถหุ้มเกราะ ทหารถือปืน เอ็ม โฟร์ และหน่วยปราบจลาจลในชุดเกราะดำ พวกเขาก็เคลื่อนขบวนเข้าล้อมเรือนจำเอลโรดิโอ อย่างเงียบๆเฮลิคอปเตอร์บินวนเหนือคุกเหมือนฉากในหนังสงครามแต่เป็นเหตุการณ์จริงๆซึ่งรัฐบาลก็สั่งภาวะฉุกเฉินในเรือนจำทั่วประเทศนั่นแหละค่ะแล้วก็ส่งทหารมากกว่า สามพัน นายเข้ายึดควบคุมเรือนจำ สิบแปด แห่งทั้งหมดหน่วยหลักที่ส่งตรงเข้าไปเนี่ยก็คือกองทัพบกเอกวาดอร์นะคะแล้วก็หน่วยคอมมานโดอย่างที่กล่าวไปซึ่งก็เป็นหน่วยปราบจลาจลระดับสูงมีตำรวจแห่งชาติเอกวาดอร์ด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ประสานกันภายใต้ปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Operación Libertad นะคะหรือปฏิบัติการเสรีภาพนั่นเองอย่างภายในเรือนจำเนี่ยทหารก็ได้เข้าค้นห้องขังทีละบล็อกค่ะพวกเขาก็พบมีดที่ทำเองปืนพกและโทรศัพท์มือถือมากมายบางเครื่องเนี่ยก็ยังเปิดแชทค้างอยู่ด้วยเป็นคำสั่งให้จัดการฝ่ายตรงข้ามซึ่งทหารเขาก็พบค่ะว่าคำสั่งเหล่านี้เนี่ยถูกส่งมาจากหัวหน้าที่นอนอยู่นอกคุกนั่นแหละภาพที่ตกใจก็คือนักโทษบางคนมันมีอาวุธหนักที่เจ้าหน้าที่รัฐยังไม่มีด้วยซ้ำซึ่งก็แปลว่ามีเจ้าหน้าที่ในระบบช่วยส่งของเข้าไปแน่นอนเบื้องหลังการสังหารหมู่ในครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สืบต่อค่ะจนรู้ว่าเหตุการณ์ในคุกเอลโรดิโอเนี่ยไม่ได้เกิดจากการทะเลาะกันเฉยๆแต่มันก็เป็นการกวาดล้างภายในของพวกกลุ่มโลสโลโบสหลังจากที่มีข่าวว่าผู้นำในคุกเนี่ยถูกหักหลังแล้วก็พยายามตั้งกลุ่มใหม่ด้วยซึ่งอีกฝั่งเลยลงมือก่อนก็เลยจัดการแขวนค่ะ ยี่สิบเอ็ด คนภายในคืนเดียวเพื่อส่งสารถึงทุกเรือนจำทั่วประเทศรัฐบาลก็ทำการตอบโต้อย่างเต็มที่อย่างประธานาธิบดีดาเนียลโนโบอาก็ออกแถลงการทันทีค่ะเขาก็พูดสั้นๆว่าเราจะไม่ปล่อยให้คนร้ายควบคุมคุกอีกต่อไปเพราะถ้าเราปล่อยมันจะควบคุมประเทศด้วยรัฐบาลก็ประกาศขยายการควบคุมทหารในเรือนจำต่ออีกหกสิบวันค่ะและก็เริ่มแผนใหม่ ก็คือแผนปฏิบัติการคุกเซโร่นะคะก็คือการสร้างคุกใหม่ในเขตที่ห่างไกลค่ะคล้ายกับเรือนจำความมั่นคงสูงสุดของอเมริกานะคะก็คือ supermax เพื่อจะทำการแยกหัวหน้าแก๊งใหญ่ยังไม่ให้ติดต่อโลกภายนอกได้นั่นเองแอดขอเข้าเรื่องของคุกนิดนึงนะคะซึ่งนอกจากคุกนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังทำการสร้างคุกที่คล้ายกับคุกของบูเคเล่ในประเทศเอลซัลวาดอร์ด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังมีข่าวว่าเอกวาดอร์เนี่ยก็ได้เข้าไปพูดคุยกับนายกบูเคเล่ด้วยในการพูดถึงเรื่องราวว่าฉันจะทำยังไงดีกับการปราบพวกอาชญากรในประเทศได้อย่างเหมือนคุณทางนายกบูเคเล่เองเนี่ยเขาก็ใจดีค่ะก็เลยมีการแนะนำแบบส่วนตัวให้สร้างคุกเนี่ยขึ้นมาแบบชั้นเพื่อกำจัดปัญหาพวกอาชญากรในประเทศนั่นเองและตอนนี้คุกนั้นเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วยล่าสุดเนี่ยก็ได้ส่งนักโทษกว่าสามร้อยคนเนี่ยเข้าไปประจำในคุกแล้วค่ะย้อนเข้ามาในเหตุการณ์ในครั้งนี้กันก่อนค่ะซึ่งปฏิบัติการที่ทหารได้เข้าไปเนี่ยก็ทำให้เรือนจำเอลโรเดโอเนี่ยก็สงบลงชั่วคราวค่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็ย่อมรู้ดีว่ามันแค่เงียบก่อนพายุลูกใหม่มันจะมาเพราะว่าแก๊งพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้สูญพันธุ์พวกมันก็แค่เปลี่ยนวิธีสื่อสารกัน ในขณะที่รัฐบาลเองก็ยังหาทางควบคุมคุกนะคะ แก๊งข้างนอกก็กำลังเติบโตและก็สู้กันเองในท้องถนนด้วย และสงครามในคุกเนี่ยก็คือภาพสะท้อนของสงครามในประเทศ เมื่อคุกมันกลายเป็นเมืองใต้ดินของแก๊ง หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมแค่คุกเนี่ยถึงกลายเป็นสมรภูมิรบได้ขนาดนั้น คำตอบก็คือในเอกวาดอร์เรือนจำเนี่ยก็ไม่ได้ถูกควบคุมโดยรัฐมานานแล้วค่ะ อย่างที่แอดได้บอกไปเนาะ แต่ว่ามันถูกซื้อโดยแก๊งอาชญากรรมตั้งแต่เกือบสิบปีก่อน ซึ่งในคุกนั้นเนี่ยมันก็มีอาณาจักรใต้ดินในคุกค่ะ อย่างนักโทษระดับสูงของกลุ่มโลโชเนโรสและโลสโลโบส และก็มีหลายกลุ่มนะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มติกูเอโรเนส และก็กลุ่มลากาโตสค่ะ ซึ่งแต่ละกลุ่มแก๊งเนี่ยก็ครองบล็อกของตัวเองค่ะ เหมือนเขตปกครองตัวเอง ก็มีผู้คุมเนี่ยคอยรับเงินใต้โต๊ะ มีระบบเก็บภาษีนักโทษรายใหม่ด้วย และมียา มีอาวุธ มือถือทุกอย่างครบค่ะ บางบล็อกเนี่ยถึงขั้นมีห้อง วี ไอ พี มีทีวี มีตู้เย็น พัดลม มีโต๊ะพนัน และมีโทรทัศน์ที่เชื่อมตรงไปยังผู้นำแก๊งข้างนอก ซึ่งหลายคนทำธุรกิจค้ายาและก็ฟอกเงิน ร่วมกับเครือข่ายของซินาโลอาคาเทล และ ซี เจ เอ็น จี จากเม็กซิโก และทุกคนก็จะสงสัยว่าแล้วความสัมพันธ์กับพวกคาเทลเม็กซิโกเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เนี่ยคือช่วงเวลาที่คาเทลเม็กซิโกก็เริ่มขยายเส้นทางขนยาค่ะ เอกวาดอร์เนี่ยก็กลายเป็นจุดพักยาสำคัญเลยนะคะ ก่อนส่งต่อขึ้นไปอเมริกาเหนือ ซึ่งแก๊งโชเนโรสเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากพวกซินาโลอาคาเทล ส่วนโลโลโบสก็เลือกจับมือกับ ซี เจ เอ็น จี การจับมือของทั้งสองขั้วเนี่ยก็คือจุดเริ่มของสงครามเย็นในเรือนจำนั่นแหละ ที่เปลี่ยนเป็นสงครามเลือดหลังปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา จนมีคนตายในเรือนจำเอกวาดอร์มากกว่า ห้าร้อย คนใน สาม ปีนั่นแหละค่ะ ปัญหาหลักๆของรัฐเลยเนี่ยมันก็คือรัฐบาลเอกวาดอร์มีเรือนจำเกินความจุถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่ก็ไม่พอผู้คุมหลายคนก็โดนขู่หรือถูกฆ่าเนี่ยซึ่งบางคนก็เลือกรับเงินจากแก๊งเพื่อเอาชีวิตรอด จริงๆตรงนี้แอดก็เข้าใจนะคะ พอพวกเขาไปเป็นผู้คุมเนี่ย พวกเขาก็อาจจะไม่มีทางเลือกมากนักหรอกค่ะ เพราะว่ามองไปทางไหนเนี่ยมันก็เจอแต่พวกค้ายาแล้วก็พวกคนของพวกค้ายาทั้งนั้นเลย คุกมันจึงกลายเป็นเหมือนเมืองเล็กๆที่อยู่ใต้การบริหารของพวกมาเฟีย และเพราะคุกเหล่านี้ตั้งอยู่ใกล้ท่าเรือเช่นกวายากิลด้วย มันก็เลยกลายเป็นจุดติดต่อระหว่างอิทธิพลในกำแพงกับอิทธิพลนอกกำแพงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์จลาจลเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลก็ยังคงประกาศภาวะฉุกเฉินอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็มีนักโทษเนี่ยเสียชีวิตรวมๆแล้วก็ประมาณ สามสิบสอง คนนะคะ ยี่สิบเจ็ด คนก็ถูกแขวนอย่างที่เราบอกไป และอีกหลายสิบคนเนี่ยก็บาดเจ็บด้วย ทหารก็ยังคงตรึงกำลังรอบเรือนจำใหญ่ทั่วประเทศเลย แต่เจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยยอมรับค่ะว่ามันเป็นเพียงการประคองเวลาเท่านั้น เพราะตราบใดที่แก๊งมันยังมีเงิน และคาเทลจากเม็กซิโกยังคงต้องใช้ท่าเรือในเอกวาดอร์เนี่ย ระบบคุกของประเทศนี้ก็ยังไม่อาจเป็นอิสระได้จริงๆค่ะ บทสรุปของเรื่องนี้เลยนะคะ ก็คือในเอกวาดอร์เนี่ยคุกไม่ได้หมายถึงการลงโทษ แต่มันคือสำนักงานใหญ่ของพวกอาชญากรรม นักโทษบางคนอาจจะถูกขังไว้ทางกาย แต่ในทางธุรกิจพวกเขายังสั่งฆ่าควบคุมยา และสร้างสงครามได้จากในห้องขังนั่นแหละ สุดท้ายแล้วมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ ที่สงครามในเรือนจำจะกลายเป็นภาพสะท้อนของสงครามทั้งประเทศ เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมคะว่า บางครั้งเนี่ยพื้นที่ที่ควรจะถูกควบคุมมากที่สุด กลับเป็นพื้นที่ที่รัฐมันอ่อนแอมากที่สุด เพราะถ้าในคุกยังเป็นของพวกแก๊งแล้ว ข้างนอกก็จะเหลืออะไรให้ประชาชนล่ะคะ ถ้าพูดถึงสงครามในกำแพงคุกเนี่ยมันก็เหมือนกับความล้มเหลวของรัฐเอกวาดอร์ค่ะ เพราะหนึ่งเลยมันก็คือจุดเดือดที่สั่งสมมา เหตุการณ์จลาจลที่เกิดในเอลโรเดโอแล้วก็พวกคุกลาตากุนกาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดจากอารมณ์หรือความทะเลาะกันในวันนั้นค่ะ แต่มันคือผลสะสมกันมาจากสงครามแก๊งระหว่างพวกแก๊งโลโชเนโรสกับพวกโลสโลโบสที่ดำเนินมานานเกือบสิบปีแล้ว ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เคยอยู่ในเครือเดียวกันก่อน แต่ก็แตกหักกันตอนปี สองพันยี่สิบ ด้วย ซึ่งหลังจากการตายของหัวหน้าใหญ่อย่างนายฮอเกลูอิส ซัมบราโน หรือนายรัสกินานั่นแหละ หลังจากนั้นเนี่ยแก๊งมันก็แตกเป็นสองขั้ว ฝั่งหนึ่งก็จับมือกับซินาโลอาคาเทล อีกฝั่งหนึ่งมันก็จับมือกับพวก ซี เจ เอ็น จี ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าสงครามคาเทลในเม็กซิโกเนี่ยถูกส่งตรงเข้ามาในเรือนจำของเอกวาดอร์ด้วยพอเรามารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยพวกแก๊งขายยาในเม็กซิโกมันก็ไปทั่วกันจริงๆค่ะ ซึ่งอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะคะก็คือคุกที่ถูกซื้อ ซึ่งรัฐบาลเอกวาดอร์เนี่ยอ่อนแอมานานแล้ว ระบบราชการมันก็มีการคอร์รัปชันกัน ผู้คุมเรือนจำจำนวนมากถูกข่มขู่หรือรับสินบน คุกมันก็เลยกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของแก๊งไปในทันทีที่ข้างในเนี่ยมีทั้งอาวุธ ยาเสพติด มือถือ และเงินหมุนเวียนระดับล้านดอลลาร์ต่อเดือนเลย ทุกบล็อกเนี่ยก็มีหัวหน้าควบคุมกัน นักโทษใหม่ก็ต้องจ่ายค่าคุ้มครอง ถ้าไม่จ่ายเนี่ยอาจจะไม่รอดถึงเช้านั่นเอง พูดง่ายๆก็คือรัฐไม่ได้ควบคุมคุก แต่คุกควบคุมรัฐแทน พูดถึงเครือข่ายข้ามชาติกันบ้างสิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายสุดๆก็คือเอกวาดอร์เนี่ยเป็นทางผ่านหลักของโคเคนจากโคลัมเบียและเปรู แล้วก็มีท่าเรือกัวยากิลที่เป็นประตูใหญ่ของการขนส่งไปยุโรป ซึ่งแก๊งโลโชเนโรแล้วก็แก๊งโลโลโบสเนี่ยจึงไม่ใช่แค่แก๊งในประเทศ อย่างที่เรารู้ๆกัน แต่ก็เป็นผู้จัดการเส้นทางขายยาให้กับพวกคาเทลเม็กซิโก โดยเฉพาะพวก ซี เจ เอ็น จี นั่นแหละที่ขยายอิทธิพลมาจากอเมริกากลางลงมา ผลมันก็คือเมื่อมีการหักหลังหรือช่วงชิงอำนาจกันในคุกเนี่ยคำสั่งฆ่าก็สามารถส่งตรงจากหัวหน้าในเม็กซิโกได้จริงๆแล้วถ้าทุกคนถามว่าทำไมกองทัพถึงต้องลงมือเองง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าตำรวจเอกวาดอร์ไม่มีอำนาจเพียงพอแล้วหลายคนเนี่ยโดนข่มขู่หลายคนถูกฆ่ารัฐจึงต้องส่งกองทัพเนี่ยเข้าควบคุมโดยตรงตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วค่ะจนตอนนี้เนี่ยแทบทุกเรือนจำใหญ่ของประเทศอยู่ภายใต้กฎทหารแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเหตุจลาจลก็ยังเกิดเพราะมันไม่ได้เกิดจากนักโทษทั่วไปแต่มันก็คือสงครามธุรกิจยาเสพติดที่ยังไม่จบความจริงที่โหดร้ายก็คือในสายตาของคนเอกวาดอร์เนี่ยคุกไม่ใช่ที่ลงโทษอีกต่อไปแต่มันคือสนามของแก๊งไปแล้วค่ะพวกเขาวางแผนฆ่าควบคุมเส้นทางยาและสั่งให้ลูกน้องนอกคุกเนี่ยลงมือได้จึงไม่แปลกอะไรค่ะที่เจ้าหน้าที่จะเสียชีวิตหรือคดีอาชญากรรมภายนอกเนี่ยมีร่องรอยโยงถึงคุกเสมอซึ่งอนาคตของเอกวาดอร์เนี่ยแอดคิดว่าถึงตอนนี้รัฐบาลจะพยายามสร้างเรือนจำใหม่ที่เรียกว่าเรือนจำเซโร่นะคะเพื่อแยกหัวหน้าแก๊งออกแต่ถ้าเงินและคาเทลต่างชาติยังไหลเข้ามาเนี่ยสงครามนี้ก็อาจจะไม่มีวันจบแน่ค่ะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นต่อก็คือการตอบโต้จากแก๊งนอกคุกและรอบต่อไปอาจจะไม่ใช่แค่ในเรือนจำแต่ในเมืองหลวงเองก็ได้ประเทศที่คุกมันเต็มไปด้วยอิทธิพลของมาเฟียก็คือประเทศที่อิสรภาพของประชาชนเนี่ยเริ่มถูกขังแทนค่ะเพราะตราบใดที่กำแพงสูงมันยังไม่สามารถขังพวกอำนาจมืดได้จริงๆสงครามแบบนี้มันก็จะไม่มีวันจบเพื่อนๆต้องรู้กันก่อนค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรือนจำเอกวาดอร์มันไม่ได้เป็นแค่เหตุจลาจลแต่มันก็คือภาพจำลองของประเทศทั้งประเทศเพราะว่าคุกในเอกวาดอร์ในทุกวันนี้มันไม่ได้อยู่ในมือของรัฐเวลาที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยค่ะคนตายเป็นสิบแต่พอข่าวเนี่ยมันเงียบทุกอย่างก็วนกลับมาที่เดิมเพราะต้นเหตุจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่การจลาจลแต่มันก็คืออำนาจนะคะที่รัฐเนี่ยปล่อยให้แก๊งถือครองมานานเกินไปสุดท้ายสิ่งที่เรากำลังเห็นก็คือประเทศที่คุกเนี่ยควบคุมคนในกำแพงและแก๊งควบคุมคนข้างนอกบางทีนะคะประเทศที่ดูเหมือนจะอิสระที่สุดอาจจะเป็นประเทศที่คนธรรมดาถูกขังมากที่สุดก็ได้แม้จะไม่มีลูกกรงอยู่ตรงหน้าเลยก็ตามและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมคุกเอกวาดอร์ถึงกลายเป็นสมรภูมิที่สะท้อนประเทศทางประเทศได้ชัดเจนที่สุดซึ่งตัวแอดเองเนี่ยคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะมันก็เกิดขึ้นมาตลอดนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยแอดก็คิดว่ารัฐบาลก็พยายามแก้ปัญหาอยู่อย่างที่บอกไปว่ามีการสร้างคุกเลียนแบบซูเปอร์แม็กและก็เลียนแบบคุกเซคอตของนายบูเคเล่นะคะ ซึ่งตอนนี้คุกมันก็สร้างเสร็จไปส่วนหนึ่งแล้ว ก็ได้ย้ายนักโทษเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยแอดคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าคุกมันมีความปลอดภัยสูง แต่ว่าในความคิดของแอดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่ามันอาจจะไม่เป็นดั่งใจค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูจากโครงสร้างของรัฐจริงๆเนี่ยประเทศเอลซัลวาดอร์ที่เขาจัดการปัญหาได้เนี่ยมันมาจากนายกบูเคเล่ค่ะ ซึ่งนายกบูเคเล่เนี่ยเขาได้จัดการรากเหง้าเลยค่ะ ตั้งแต่โครงสร้างของรัฐเลย จนถึงการมาเปลี่ยนคุก และจัดการปัญหาด้วยตัวเองทั้งหมด แก้ปัญหาหมดเลยตั้งแต่ระบบรัฐ ไปจนถึงกองทัพค่ะ เขาเอาจริงเอาจังมากมันก็เลยแก้ปัญหาได้นั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยแอดมองว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ถอนรากถอนโคลนจากโครงสร้างของรัฐจริงๆ แอดคิดว่ามันแก้ไม่ได้หรอกค่ะ ต่อให้คุณจะมีคุกยักษ์หรือคุกที่ปลอดภัยมากแค่ไหนก็ตามนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยแอดคิดว่ามันต้อง balance กันตั้งแต่คนตั้งแต่องค์กรรวมถึงโครงสร้างของรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่มันต้องแก้ปัญหาตั้งแต่รากเหง้าค่ะ มันถึงจะแก้ปัญหาได้จริงๆ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอย่างเช่น การสร้างคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคุกมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนเดิมค่ะ แต่สำหรับแอดแล้วเนี่ยก็คิดว่ารัฐบาลก็อาจจะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องของการต่อสู้ในคุกเอกวาดอร์ค่ะ ก็ได้รับความรู้อะไรใหม่ๆมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ แอดก็จะได้รับความคิดเห็นของเพื่อนๆไปในตัวด้วยนะคะ และก็เพื่อนคนอื่นๆด้วยนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ บนสาธารณะแพลตฟอร์มนี้ แค่แสดงความคิดเห็นแบบสุภาพกันเท่านั้นเองค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบในเรื่องนี้ของแอนนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องจริงที่คุณควรรู้ และก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ และเรื่องหน้าเนี่ยแอดจะมาสรุปเรื่องอะไรให้ฟังหรือเป็นเล่าเรื่องอะไร ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ วันนี้เนี่ยแอดขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ